การเมืองไทยตอนนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าไฟ ข่าวลือหนาหู นายกเตรียมยุบสภาก่อน 12 ธันวาคมนี้ จริงหรือมั่ว มาหาคำตอบกัน ทำไมรัฐบาลถึงอยากยุบสภา หรือว่ากลัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะมาถึง หรือเพราะแก้รัฐธรรมนูญไม่ทันใจ มันคือเกมเอาตัวรอด หรือแผนซ้อนแผน แล้วฝ่ายค้านล่ะจะแก้เกมยังไง เกมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ประชาชนอย่างเราต้องจับตาดูให้ดี เพราะทุกย่างก้าวคืออนาคตของประเทศ ห้ามพลาด 9 และ 12 ธันวาคมนี้ วันชี้ชะตาการเมืองไทย ทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ในพริบตา อยากรู้ลึก รู้จริง วิเคราะห์เจาะลึกทุกประเด็น ตามไปฟังบทวิเคราะห์เต็มๆ ได้ในช่องพอดแคสต์ของเรา คลิกเลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเมืองร้อนๆ นะครับ